สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เรามาเช็คดวงชะตาเรามาวางแผนชีวิตกันได้เลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องการเงินการทองกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะมีจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์นะคะ ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดิน คอนโดของมีค่าหรือบางคนได้กิจการ หรือบางคนได้เป็นนายตัวเองแบบนี้นะคะ เพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ การโคจรมาร่วมกันของดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะคะ เพราะดาวพระศุกร์นั้นก็ได้เกณฑ์ที่เรียกว่ามหาอุดและปฐุมเกณฑ์ ส่วนดาวพระพฤหัสนั้นก็เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์ทั้งสองดวงมีความเข้มแข็งอย่างมาก แล้วโคจรมารวมกันแบบนี้มาเจอกันแบบนี้จะส่งผลทำให้เจ้าลัคนานั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภ มีความสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินที่ทางและความมั่นคงทางการงานนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รวมญาติ ได้เจอญาติ ได้เยี่ยมญาติ ได้ไปงานมงคล ได้เจอเพื่อนเจอฝูงนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้ติดต่อคอนเน็กกับผู้คนมากขึ้น กิจการงานใดที่คุณทำอยู่ก็จะมีชื่อเสียงมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ แต่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายจ่ายนะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นได้โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกัน เป็นคู่อริ เป็นคู่ศัตรูต่อกันนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในบ้านของดาวพระราหูตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ในช่วงนี้ก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีค่ะ คุณอาจจะเจอกับรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉิน มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณไม่อยากจะจ่าย คืออาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ไม่ได้เต็มใจจ่าย แต่มันบังคับให้คุณต้องจ่ายนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะ ก็ต้องดูให้ดี พยายามควบคุมการเงิน แล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ดีให้ลงตัวนะคะ ดาวพระเกตค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ของมงคล ได้ของมีค่า ได้ของมีราคาเข้าบ้านนะ ท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของมงคลแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีบูชาอยู่ในบ้าน ให้นำออกมาเช็ดมาปัดทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ ถวายน้ำถวายขนมผลไม้ตามกำลังได้เลยนะ ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ อย่างเช่นหิ้งพระหรือว่าพระพิฆเนศอย่างเนี้ยนะคะ ก็หมั่นทำความสะอาดบริเวณตรงนั้นให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องวางแผนการเงินเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือค่าครองชีพที่ใช้ในครอบครัวนะ อาจจะเป็นการจ่ายเงินให้คุณพ่อคุณแม่ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ลูกหลานของคุณอยากได้ของสิ่งนั้นของสิ่งนี้มาขอคุณแล้วมันก็ลำบากใจที่จะปฏิเสธนั่นเองนะคะ ต่อมาในเรื่องการงานกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำงานอยู่ถิ่นไกลบ้านเกิดนะคะ เหมือนกับสมมติว่าบ้านคุณอยู่ในกรุงเทพแต่คุณต้องไปทำงานอยู่เชียงใหม่ประมาณเนี้ยนะคะ จะมีมุมที่ดี งานที่งานที่เป็นลักษณะไกลบ้านเกิดอะค่ะนะคะ จะส่งผลดีต่อดวงชะตา ส่งผลทำให้ชาวกรกฎนั้น มีความก้าวหน้าทางการงานมากขึ้น และมันก็ยังรวมไปถึงงานออนไลน์ งานที่ข้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศต้องติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนาด้วยนะคะ ในระยะครึ่งเดือนหลังนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support ให้การเกื้อกูลดีค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ป้อนงานป้อนโปรเจกต์ให้กับคุณนะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะ หรือไปอบรมไปสัมมนา ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ไปเรียนต่อปริญญาโท ไปต่อปริญญาเอกหรือมีการเพิ่มทักษะเพิ่ม skill บางอย่างให้กับตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะในด้านการงานจะมีคนมาชื่นชมมีคนมาสรรเสริญค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันเหมือนกับว่าได้รับรางวัลได้รับกำลังใจมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณเป็นประมาณนี้นะคะแต่โดยชัดเจนแล้วเนี่ยก็คือโดดเด่นมากขึ้นในวงการในสายงานของคุณค่ะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานคือให้ระมัดระวังการนัดหมายการตกลงการสัญญาหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันมาผูกมัดตัวคุณมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเหมือนกับว่าต้องทำงานนี้ด้วยเงื่อนไขนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมีข้อจำกัดมีข้อผูกมัดบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในการทำงานหรือในการทำโปรเจกต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลชาวกรกฎจะสามารถจัดการหรือแก้ไขได้หรือหาทางออกในสถานการณ์ที่อึดอัดนั้นได้อย่างแน่นอนแล้วก็อย่างที่สมัยบอกไปว่าให้ระมัดระวังการนัดหมายคือถ้ามีคนมารับปากคุณนัดหมายคุณนัดคุยงานนัดเจรจางานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนนัดเลื่อนสัญญาไม่มาตามคำพูดไม่มาตามคำนัดอันนี้ต้องวางแผนสำรองด้วยสำหรับชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะอยากจะลงมืออยากจะริเริ่มทำอะไรนะขอบอกสักนิดหนึ่งว่าให้มีการคิดเร็วทำเร็วนะคะให้อาศัยความเร็วเป็นหลักด้วยบางคนมัวแต่ศึกษามัวแต่วางแผนมัวแต่คิดซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรแต่ว่าบางคนเอาเหตุผลมานะคะเอาหลักการมาเอาเอ่อวิชาการมามากเกินไปนะคะจนมันทำให้เอ่อชาวกรกฎไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ยอารมณ์มันเป็นประมาณนี้แต่ตรงนี้ต้องฟังให้เข้าใจนะคะสมัยไม่ได้บอกว่าไม่ต้องคิดนะไม่ต้องวางแผนนะคะคิดอะไรได้ทำเลยทันทีมันก็ไม่ใช่แบบนั้นมันต้องมีความรอบคอบนะคะต้องอาศัยความละเอียดถี่ถ้วนและการพิจารณาไตร่ตรองไปด้วยเพียงแต่บอกว่าในบางช่วงบางจังหวะถ้าอะไรมันต้องเร็วเราก็ควรที่จะเร็วนั่นเองนะคะเพราะว่าทำไมถึงเน้นเรื่องความเร็วเพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะถูกปาดหน้างานมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะมีคนมาแย่งผลงานคุณนั่นเองค่ะ
ต่อมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะเกิดรักลับๆนะคะ นั่นก็คืออาจจะพูดคุยกันศึกษาดูใจกันโดยที่คนรอบข้างยังไม่ได้รู้นะ อาจจะมีเพื่อนสนิทคุณคนหนึ่งหรือสองคนที่รู้เท่านั้นนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับใครสักคนหนึ่งผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางโซเชียลแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนมีคู่ความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ไม่ได้หวานเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรจนถึงขั้นรุนแรงค่ะ ก็ยังราบเรียบเป็นปกติดีนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ